กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี EP ที่ 474 ค่ะ ประจำเช้าวันอังคารที่ 19 เดือนสิงหาคม พศ 2568 ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกัน 1 ชุดนะคะ 1 ชุดวันนี้มี 30 รายการค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่ 300 บาทนะคะ1 องค์ 300 บาท 2 องค์ 500 บาทจ้ะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหนสามารถโทร ทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ จ้ะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 ของเช้าวันอังคารเป็นสมเด็จเก่าจ้ะ สมเด็จเก่ารายการที่ 1 นะคะพี่ๆขา เก่าสวยจ้ะ รายการที่ 1 นะคะ รายการต่อไปรายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 2 หลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญค่ะ เป็นเหรียญรูปไข่หลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนะคะ รายการที่ 2 จ้ะ 300 บาทค่ะพี่ๆขา 1 องค์ 300 บาท 2 องค์ 500 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 3 จ้ะรายการที่ 3 หลวงพ่อคูณเจริญพรบนนะคะ ปี 36 จ้ะ เป็นเหรียญเมตตามหานิยมหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ รายการที่ 3 จ้ะ มีต่อโค้ดตรงหน้าอกนะคะพี่ๆขา รายการต่อไปรายการที่ 4 ค่ะ รายการที่ 4 เป็นพระซุ้มกอจ้ะ พระซุ้มกอรายการที่ 4 นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะคะพี่ๆขาจำ EP จำหมายเลขจ้ะโทรหรือว่าทักไลน์แจ้งน้องสุภาได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องสุภาจัดส่งให้นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 5 จ้ะ รายการที่ 5 เป็นพระนางพญาจ้ะ พระนางพญารายการที่ 5 นะคะ รายการต่อไปรายการที่6ค่ะพี่ขา รายการที่6หลวงปู่ทิม อุ้ยโทษทีค่ะ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐจ้ะ หลวงพ่อแดงรายการที่6นะคะ ปี03จ้ะ หลวงพ่อแดงยานวิลาสนะคะ รายการต่อไปรายการที่7ค่ะพี่ขา รายการที่7หลวงพ่อเทียนจ้ะ หลวงพ่อเทียนวัดหนองดงนะคะ พิจิตรค่ะพี่ขาปี15จ้ะ เหรียญมีคราบการใช้งานนะคะ หลวงพ่อเทียนรายการที่7จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่8ค่ะ รายการที่8เป็นพระกริ่งปวเรศค่ะ รายการต่อไปรายการที่9จ้ะ รายการที่9เป็นพระปิดตา หลวงพ่อป้องวัดหลุมดินนะคะ ด้านหลังจ้ะ รายการที่9นะคะ รายการต่อไปจ้ะรายการที่10ค่ะ รายการที่10เป็นพระพุทธชินราชนะคะ ของหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจ้ะ ปี21ค่ะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะพี่ขา ของหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ ด้านหลังจะเขียนว่าผูกพัดสีมาวัดโคสิตารามนะคะ พระพุทธชินราชจ้ะ เก่าสวยค่ะพี่ๆขาน้องสุภาจัดส่งให้พี่ๆพร้อมกล่องนะคะ รายการที่10จ้ะ พระพุทธชินราชหลวงพ่อกวยนะคะ รายการต่อไปรายการที่11ค่ะ11เป็นหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีนะคะ ปี11ค่ะพี่ขาเหรียญมีคราบการใช้งานนะคะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีจ้ะ รายการที่11ค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่12จ้ะ12เป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่หนุมานนะคะ รายการที่12จ้ะ หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่หนุมานนะคะ รายการต่อไปรายการที่13จ้ะ13เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ ใต้ฐานนะคะพี่ขาหลวงพ่อเงินจ้ะรายการที่13นะคะต่อไปเป็นรายการที่14ค่ะ14เป็นหลวงปู่แหวนจ้ะ หลวงปู่แหวนสุจินโนนะคะปี17ค่ะพี่ขา ด้านหลังเป็นเจดีนะคะ รุ่นเจดีค่ะ รุ่นเจดี84นะคะ ด้านหลังจ้ะหลวงปู่แหวนปี17นะคะ ต่อไปรายการที่15ค่ะ15เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่สวงจ้ะ เทวดาเล่นดินนะคะ ล็อกเก็ตหลวงปู่สวงเก่าๆแบบนี้เลยจ้ะ รายการที่15นะคะต่อไปเป็นรายการที่16ค่ะ16เป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่ๆขา สมเด็จเก่ารายการที่16นะคะ เก่าสวยจ้ะ รายการที่16นะคะพี่ขา300บาทจ้ะ1องค์300บาท2องค์500บาทนะคะน้องสุภาจะส่งให้ฟรีจ้ะ ต่อไปรายการที่17ค่ะพี่ๆขา17เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ ใต้ฐานเหมือนมีรอยจานนะคะพี่ขาใต้ฐานมีรอยจานค่ะ รายการที่16จ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจ้ะ ต่อ เป็นรายการที่17นะคะพี่ขาโทษทีค่ะ16เป็นสมเด็จเก่านะคะ หลวงพ่อเดิมเป็นรายการที่17ค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่18ค่ะ18เป็นพระขุนแผนวัดบ้านกลางจ้ะ เป็นเนื้อดินนะคะพี่ขารายการที่18จ้ะ รายการต่อไปรายการที่19ค่ะ19เป็นพระปิดตาสามเกลอจ้ะ พระปิดตาสามเกลอเนื้อเมฆพัดนะคะพี่ขาของหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกจ้ะ ใต้ฐานมีรอยจานนะคะพี่ขาใต้ฐานมีรอยจานค่ะ รายการที่19นะคะ พระปิดตาสามเกลอเนื้อเมฆพัดจ้ะ รายการที่19นะคะต่อไปรายการที่20ค่ะ20เป็นพระผงรูปเหมือนค่ะ ของหลวงปู่สิมวัดถ้ำผาปล่องนะคะ เชียงใหม่จ้ะ พระผงรูปเหมือนหลวงปู่สิมนะคะ รายการที่20จ้ะ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะพี่ขา พระผงรูปเหมือนหลวงปู่สิมนะคะรายการที่20จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่11นะคะ21เป็นพระร่วงจ้ะ พระร่วงลางปืนนะคะ พระร่วงหลังลางปืนค่ะพี่ขารายการที่21นะคะ จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่22นะคะพี่ขา22เป็นพระท่ากระดานจ้ะ เป็นเนื้อแดงนะคะพี่ขาพระท่ากระดานจ้ะ รายการที่22นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่23ค่ะ23เป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยจ้ะ สมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะพี่ขารายการที่ 23 จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 24 ค่ะ 24 เป็นพระรอดจ้ะ พระรอดรายการที่ 24 นะคะ รายการต่อไปรายการที่ 25 ค่ะ 25 หลวงปู่ชาวัดหนองป่าพงนะคะ รุ่นแรกจากปี 18 ค่ะพี่ขา คณะศิษย์สร้างถวายนะคะ หลวงปู่ชาวัดหนองป่าพงจ้ะ รายการที่ 25 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 26 ค่ะ 26 เป็นพระปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันจ้ะ รายการที่ 26 นะคะ จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 27 ค่ะพี่ขา 27 เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนะคะ รายการที่ 27 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 28 ค่ะพี่ขา 28 เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ รูปหล่อหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จ้ะ รายการที่ 28 นะคะพี่ขา ใต้ฐานนะคะ หลวงปู่ทิมรายการที่ 28 จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 19 ค่ะพี่ขา 29 เป็นหลวงพ่อทันใจรุ่นพิเศษค่ะ ปี 13 จ้ะ หลวงพ่อทันใจรายการที่ 29 นะคะ ต่อไปรายการที่ 30 จ้ะ 30 เป็นพระศิวลีหลวงพ่อกวยค่ะ พระศิวลีหลวงพ่อกวยพิมพ์จัมโบ้ค่ะพี่ขา พระศิวลีหลวงพ่อกวยนะคะ รายการที่ 30 จ้ะ ต่อไปเป็นรายการพิเศษนะคะ วันนี้น้องสุภามีรายการพิเศษ2รายการนะคะพี่ๆขา รายการพิเศษรายการที่1จ้ะ พิเศษ1เป็นหลวงพ่อแดงค่ะ หลวงพ่อแดงยานวิลาสนะคะ ปี03จะเป็นเนื้อกระไหลทองค่ะพี่ๆขา หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ เป็นเนื้อกระไหลทองจ้ะ หลวงพ่อแดงรายการพิเศษรายการที่1นะคะ หลวงพ่อแดงยานวิลาสจ้ะ รายการพิเศษรายการที่1นะคะพี่ขา พิเศษ1หลวงพ่อแดงจ้ะ500 บาทค่ะพี่ขา น้องสุภาจัดส่งให้พี่ๆพร้อมกล่องนะคะ รายการต่อไปรายการที่2จ้ะ รายการที่2เป็นหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ รุ่นสร้างบารมีปี2519จ้ะ หลวงพ่อคูณนะคะ วัดบ้านไร่จ้ะ มีรอยจานนะคะ มีรอยจานหน้าหลังค่ะ หลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีปี19จ้ะ เป็นเนื้อนวะนะคะพี่ๆขา รายการพิเศษรายการที่2จ้ะ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ รายการพิเศษรายการที่2จ้ะ500 บาทเช่นกันค่ะพี่ขา พิเศษ2นะคะ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่จ้ะ จัดส่งให้พร้อมกล่องค่ะพี่ขา หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ รายการพิเศษรายการที่2จ้ะ500 บาทค่ะพี่ขา ค่ะ วันนี้ก็ครบแล้วทั้ง30รายการแล้วก็มีรายการพิเศษ2รายการนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์084ค่ะ7211933นะคะสำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ